เหี้ยแล้วไง เฮ้ยถ่ายไม่ทันเลย
โอ้ยไม่ทันเลยเสียวโห
ท่าน
เดินเขาตามได้
สำหรับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมกำลังกำลังครับ
ยอดเลยครับ เหมือนมนต์สะกดเลยครับ เงียบกันทุกคน โอ้ปีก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 
นี่ไม่ใช่ตัวเล็กๆนะเนี่ยเนาะ
เดี๋ยวปีกมากเลยครับ
มาดูตอนลงครับ ดูตอนลงนะครับ อะต่ออะต่อ วนมาอีกรอบแล้วครับ รอบแรกลงไม่ได้ครับ เฮ้ย เฮ้ย เอาแสงตบมือเลยครับ ไหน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 ดูนะ ดูคนคนซ้ำหน่อย
จะวายจะจะวาย
บอกแล้วบอกแล้วที่ไหนอยู่ที่ไหนเนี่ย
พระเอกครับพระเอกเบนพระเอกเบน
บางอิฐคนที่ไหนครับบ้านหมี่ครับ
วันนี้ครับอยู่วันนี้ค้รับลมเลครับ
เฮ ต่อครับ
ไปลง
สำหรับท่านผู้ชมครับวันนี้ครับ การบินรอบที่สอง
รอบรอบแรกมันพอจะถึงพื้นลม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 
ล้มล้มหวน
ครับ
ลมไวอ่ะโต้อะ
ต้นไม้เลย
rudder ช่วยเหยียบบานเลยเมื่อกี้อ่ะ
ตายลงมาทุลุไหมครับ
ไม่ไม่ที่มาดูนี่นู้นจะจะหงายท้องบินนะเนี่ย
rudder ช่วยเยอะเลยอ่ะ
งั้นไม่อยู่
หัวใจจะวาย
โอ้โห มันหวน เนี่ยไหมยกตัวลอยเลย
มันพยุง
มันเป็นเรื่องปกติ
เนี่ยพอเล่นเสร็จ
ลมนิ่งเลย
เออ เวลาจะเล่นแล้วมาเนี่ยขึ้นอีกว่าเดี๋ยวขึ้นก็ไม่พอแล้ว
พักแล้วพอแล้วพอแล้ววันนี้ถ่ายคลิปจะลงจะลง
จะลงจะลง